โอ้ วิวดีมากๆเลย ตอนนี้อยู่ที่คันไซ airport นะครับที่โอซาก้าทริปนี้เราไปดูกันว่าเราจะไปไหนกันวันแรกเดี๋ยวไปทาคายามะกันก่อนนะครับพรุ่งนี้ไปฮิราคาวาโกะแล้วหลังจากนั้นก็จะไปเล่นสโนว์บอร์ดกันที่ฮิวายุกันนะครับ จะไปเจอกันในทริปครับ มีอากาศหนาวมากนะครับประมาณเจ็ดองศาแต่ว่าก็ยังไหวนอกจากลมแล้วก็นอกนั้นโอเค เดี๋ยวเราไปเช่ารถกัน เราต้องจองมาก่อนนะครับเดี๋ยวไม่งั้นไม่ว่างก็ในช่วงปีใหม่ด้วย จำไม่ได้แล้วว่าเช่ารถอะไรไว้ ทริปนี้พลาดนะครับปรากฏว่า เช่ารถไว้แต่ ไม่มียางไม่มียางไม่มียางหิมะ ไปไม่ได้ ต้องมาไปรถไฟแทน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โอซาก้า station นะครับโอซาก้า station แล้วก็ไปต่อนาโกย่ากันหลังจากนาโกย่าก็จะต่อไปกิฟูแล้วก็ ไปจบกันที่ทาคายามะนะครับใช้เวลาจากนี้อีกประมาณสักสี่ชั่วโมงนะครับตอนนี้ก็ จะเที่ยงแล้วนะครับ ต่อหลายต่อมาก เราไปขึ้นชินคังเซ็นกันนะครับ ไปโทยามะ เดี๋ยวเรากำลังจะนั่งชินคังเซ็นนะครับจากชินโอซาก้าไปที่ นาโกย่าแล้วเดี๋ยวไปต่อรถไฟ เจ อาร์ ไปที่ทาคายามะตอนนี้ค่าตั๋วประมาณหมื่นนิดๆนะครับค่อนข้างแพง แล้วก็คนเยอะมากๆด้วยยังดีนะครับที่มีตั๋วแต่ว่าพวกรถเช่าเต็มหมดแล้ว ทาคายามะนะครับมีหิมะตกแล้ว หิมะเต็มไปหมดเลยสวยมากมีแม่น้ำอยู่ตลอดทางเลยครับ โอ้ ตอนแรกเช่ารถมานะครับแต่ว่ารถที่มีล้อแบบกันหิมะลื่นเนี่ยมันหมดไปนะครับก็เลยต้องนั่งรถไฟแต่ก็ได้บรรยากาศนะครับไม่ต้องขับเอง หิมะเต็มเลยหิมะเพียบเลย หิมะตกนะครับคุยหิมะกันอยู่ ทาคายามะแล้วเดินผิดทาง คืองงแบบมากตอนนี้เดี๋ยวจะเป็นยังไงต่อ ตามหา เนื้อฮิดะ เนื้อฮิดะเป็นเนื้อย่างที่อยู่ แถบจีฟู เนื้อฮิดะ ขึ้นไปดูก่อนแล้วกันนะครับ อร่อยไหมไม่รู้ ไม่ได้ดู Google เลย หิวมากนะครับเดี๋ยวเราดูความอลังการของเนื้อฮิดะนะครับ อ่า มีชาโบให้เลือกได้ด้วยโอ้สิ มีทั้งสเต็กมีทั้งชาโบ ชิ้นเท่าไหร่เนี่ยแปดพันเยน มา แล้วก็มีเบียร์นะครับนี่แก้วใหญ่เก้าร้อยเก้าสิบ แก้วเล็กหกร้อยหกสิบ บรรยากาศร้านไปดูกัน ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านยากินิคุแห่งหนึ่งนะครับแถวโรงแรม Hotel Wing ไม่รู้ว่าเป็นร้านชื่ออะไรเหมือนกันนะครับเพราะว่าหาใน Google Map ไม่เจอ ขึ้นมาชั้นสองแล้วก็ บ้านๆมากเลยเลี้ยงเองขายเอง เขาบอกว่า สี่ชิ้นนะครับลงไปก่อนแล้วก็ กำลังจะนี่ สี่ชิ้นนะครับเนื้อลงไปก่อนสี่ชิ้นแล้วก็ ด้านละ หนึ่งนาทีอ่าพลิกครั้งละหนึ่งนาที one minute one minute นี่สูตรซูชิยากิที่นี่นะครับ โอเค
スクランブル、スクランブル。
อืมก็อร่อย อืม การนั่งรถมาหกชั่วโมงนะครับคุ้มมากเพื่อสิ่งนี้นะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะไปจองรถบัสกันนะครับเพื่อที่จะไป ชิราคาวาโกะ นี่เราไปจอง รถบัสกันนะครับที่โนฮิบัสเซ็นเตอร์เพื่อจะไปชิราคาวาโกะตรงนี้เราไปฮิรายุออนเซ็นได้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไปเล่นสกีวันพรุ่งนี้วันนี้เราไป ชิราคาวาโกะกันก่อน นี่สถานีรถบัส สะดวกมาก นี่เราอยู่ที่ชิราคาวาโกะนะครับชิราคาวาโกะคนเยอะมากรอกินข้าวเราจะไปจุดชมวิวกันนะครับ บ้านที่นี่ก็จะเป็นมรดกโลกที่นั่นก็จะเป็นดีไซน์ที่ มีเอกลักษณ์เป็นบ้าน จั่วหลังคาแหลมๆสูงๆ โอเคตอนนี้ฟ้าเปิดแล้วนะครับบรรยากาศก็จะ สวยไปอีกแบบนะครับเนี่ยมีบ้านสามหลังอยู่ข้างหลังตรงนี้วิวดีมากๆเลย ดูสิ ไปชมวิวที่ชิราคาวาโกะกันหลังหิมะตกนะครับ มีลำธารมีสะพานด้วยถ้าเรามาในหน้าที่เป็น หน้าร้อนน่าจะดีนะมันนี่หน้าหนาวก็จะ มีขาวๆเป็นขาวดำนิดนึง คาวากุจิโกะนะครับเป็นเมืองมรดกโลกเนาะที่อยู่ ทาคายามะจังหวัดจิฟูนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูบ้านสาวหลังกันเมื่อกี้เรามาจากจุดชมวิวแล้ว คนเยอะมาก ช่วงนี้จะปีใหม่นะครับวันนี้วันที่ยี่สิบเก้าธันวาคม หิมะตกแรงด้วย สภาพตอนนี้ พายุหิมะแล้วมั้งเนี่ย เป็นผู้ประสบภัยไปเรียบร้อย หนาวไหม ไม่หนาวมากเนาะตอนนี้ประมาณหนึ่งองศานะครับ เหมือนใครเอาพริกไทยมาโปรยใส่นะครับตอนนี้ อย่าตกท่อนะครับ <laughs> เผื่อแยกไม่ออก นี่ นี้เราอยู่กันที่ชิราคาวาโกะนะครับดูบรรยากาศนะครับหิมะตกตลอดเลยแต่วันนี้นะครับเรามาเดินเที่ยวสนุกมากอุณหภูมิประมาณศูนย์ถึงลบหนึ่งองศาก็สบายๆนะครับไม่ได้เป็นปัญหาเลยกับการที่เราใส่รองเท้ารุ่นใหม่ของเราล่าสุดนะครับก็คือ JARIX อ่า รองเท้าใหม่ล่าสุดนะครับสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กันที่ชิราคาวาโกะนะครับเรามาที่เมืองมรดกโลกนี้เพื่อมาเที่ยวโดยการพาเจ้ารองเท้ารุ่นใหม่ของเราก็คือ JARIX ตัวนี้เป็นรองเท้ารุ่นใหม่เลยที่เราสามารถที่จะใส่เที่ยวใส่เดินลุยหิมะที่อากาศลบหนึ่งหรือว่าศูนย์องศาประมาณนี้ เราสามารถลุยได้สบายหาถุงเท้าหนาๆใส่หน่อยก็สามารถเดินสบายได้แล้วนะครับอ่าเห็นไหมเห็นไหมเดินลุยมาจนพื้นสะอาดเลยนะครับทำความสะอาดง่ายแน่นอนใส่ลุยใส่ทำงานใส่เที่ยวคู่เดียวจบออกงานได้สบายนะครับจัดเลยนะครับกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเทนริวจินะครับ เป็นวัดเทนริวจิที่เก่าแก่ ประมาณฤดูที่ เป็นเมเปิล สีแดงเนี่ยก็น่าใบไม้ผลิเอ้ยใบไม้ร่วง ต้องใบไม้เป็นสีน่าจะสวยกว่านี้ ตอนนี้มัน ใบไม้ร่วงไปหมดแล้วนะครับ ไม่เหลืออะไรเลย ไผ่ที่นี่ก็ ไซส์กำลังดีนะครับ เหมาะกับทำข้าวหลามหนองมนได้ นะครับ ต้นสูงสวย เวลาเราดูหนัง จีนกำลังภายในหรือว่าหนัง กำลังภายในญี่ปุ่นหนังซามูไรก็จะมีป่าไผ่แบบนี้ เดินกันพันหกร้อยเมตรนะครับ วันนี้เตรียมตัวเดินด้วยรองเท้า JARIX เดินสบายแน่สิบกว่ากิโลก็เดินได้นะครับ รองเท้ารุ่นนี้สบายแน่นอน ตอนนี้เราอยู่กันที่นาระนะครับ เป็น เมืองกวาง สวนกวางที่ใหญ่มากๆในญี่ปุ่นนะครับ เป็นกวางที่อยู่ open area จุดนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับ ก็คือวัด เทนไดจิ เทนไดจิก็ วัดที่อยู่ในนาราวัดใหญ่โตอลังการมาก มานารานี่มีทั้งธรรมชาติวัด ทุ่งหญ้าวิวภูเขาสวยๆ landscape มา วันหนึ่งเนี่ยได้หมดเลย แต่ต้องมีแรงเดินหน่อยนะครับ หมดนี่ก็ เจ็ดแปดกิโลเดินวันนึง จริงเดินให้ครบนี้ได้เยอะกว่านั้น แนะนำว่ามาช่วงตุลานะครับ จะเป็นช่วงที่เขาเรียกอะไรนะ ใบไม้เปลี่ยนสีนะครับ ถ้ามาช่วงมกรามันจะเป็นแห้งๆหน่อยสีครึ้มๆ ยิ่งวันไหนไม่มีแดดนี่คือภาพก็จะออกมา ตุ่นๆนิดนึง แต่ก็สวยตลอดครับ มาได้ ทั้งปีอากาศดี เดินสนุก คนเยอะแต่ไม่แน่นนะครับ กวางเพียบเลย กวางผู้หิวโหย น้องกวางเยอะมากนะครับ